ครับสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ มาพบมาพ้อกับเจตาพารวยคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube เนาะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องน้อยๆของเจตาพารวยเนาะค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง วันนี้เจตาก็จะวางแนวทางของรัฐบาลไทยค่ะคลิปนี้เป็นของรัฐบาลไทยเด้อค่ะพี่น้อง จะมีสี่เซียนดังเนาะ จะมีไทยมักหวย เจ๊อุ๋ยคุณเจ๊อุ๋ยแล้วก็เลขลับน้ำโสม ตาบรรทัดค่ะ สี่ท่านรัฐบาลไทย ถ้าติดตามรับชมเนาะค่ะ ถ้าชอบของผู้ใด ไทยมักหวยค่ะ รัฐบาลไทยที่ผ่านมา วันที่หนึ่งเนาะ วันที่หนึ่งไทยมักหวยบน บนเป็นบนล่างเป็นล่างแต่ เพิ่นวิ่งบนสามเนาะก็ออกอยู่ค่ะสาม ล่างหนึ่งพี่น้อง ล่างหนึ่งเอาเจตา วิ่งล่างหนึ่งเด้อค่ะไทยมักหวยเข้าไปหนึ่ง เพิ่นวิ่งล่าง ตัวเดียวเนาะวิ่งหนึ่งก็เข้าไปหนึ่งอยู่ค่ะ เป็นจังใดเป็นตาติดตามบ่จับตามองลอตเตอรี่เด้อพี่น้อง จับตามอง หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ไทยมักหวยที่ผ่านมาเนาะค่ะเข้าไปสามนี่วิ่งบน วิ่งบนเข้าไปวิ่งล่างหนึ่งกะเข้าค่ะ ของไทยมักหวย วันที่สิบหกได้มาแล้วค่ะ อ่า ใครจะตามใครจะตาม ไทยมักหวยรัฐบาลไทย ชอบก็จัดเนาะค่ะพิจารณาเอา มีเวลาอยู่สองมือค่ะ ไทยมักหวยให้มาแล้ว หยิบจับลอตเตอรี่กันไว้เนาะหลายมือ ฝันใส่พร้อมเนาะพี่น้อง <laughs> ฝันฝันใส่กันพร้อมกับวันของไทยมักหวยบ่ เว้าไปเนาะพอได้หัวพี่น้อง อัน ที่คือเจตาบ่ ฝันใส่พร้อมเด้ กับคำนวณพร้อมเอา <laughs> เบิ่งของหมู่พร้อมเบิ่งหลายๆเซียนใส่กันเนาะค่ะพี่น้องเป็นเพียงแนวทางเนาะ มักเฮาก็จังจัด เฮาก็เบิ่งเอาชอบของผู้ใดมักของผู้ใดเนาะค่ะ อ้าวไทยมักหวยค่ะมาเบิ่งต่อไป วิ่งบน หนึ่ง วิ่งล่างแปดเด้อค่ะ อ่าบนก่อนหนึ่งหกหนึ่งห้า ล่างวิ่งแปดแปดสามแปดสองค่ะ สามตัวสามหางหนึ่งแปดสามแปดหนึ่งห้าหนึ่งแปดสองค่ะวันที่สิบหกกันยา สองตัวนี่เน้น บนเพิ่นให้เน้นสิบเน้นหนึ่งห้าค่ะ เน้นที่หนึ่งห้า ล่างนี่เน้นแปดสองค่ะ สามตัวหนึ่งแปดสอง หางเดียวค่ะ ไทยมักหวยเพิ่นให้มา รัฐบาลไทยชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณไทยมักหวยหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเจตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ไทยมักหวยอ่าแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับเพิ่นแล้วก็ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นของเจอุ๋ยค่ะ ของเจอุ๋ยเพิ่นก็เข้าไปทั้งบน ทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะวิ่งลูดเพิ่น วิ่งบนขึ้นล่างเนาะวิ่งล่างเป็นบนเนาะพี่น้องหกกับหนึ่งเปลี่ยนกัน วันที่หนึ่งที่ผ่านมาเนาะค่ะของเจอุ๋ยก็ถือว่าบ่หลุดสองตัวมาหนึ่งตัวอยู่ค่ะ ก็มาหนึ่งตัวอยู่เนาะเอามาตามไม่ไปต่อเป็นประวัติวันที่หนึ่งที่ผ่านมาเนาะรัฐบาลไทยเนาะค่ะพี่น้อง มาไปต่อวันที่สิบหกกันยาค่ะกับเจอุ๋ย สิบหกกันยา วิ่งบนวิ่งล่างเนาะ อ่าวิ่งบนของเพิ่นให้เก้าค่ะ บน ให้เก้า สองตัวกับสองหางเนาะ รวมแล้วก็สี่หางละค่ะแต่ว่าเจตาก็อ่านเป็นบนก่อนเนาะ เก้าห้าเก้าหกค่ะบนล่างวิ่งสี่สี่สองสี่หนึ่งค่ะ สองสามตัวกับสามหางเนาะสี่เก้าห้า เก้าสี่สอง สี่เก้าหกค่ะ สองตัวเน้น เก้าห้า เก้าห้าบน ล่างเพิ่นเน้นที่สี่สองค่ะ สามตัวหางเดียวค่ะ เจอุยให้หางเดียวเด้อสามตัวพี่น้องสี่เก้าห้า อ้าว พิจารณาลอตเตอรี่ไว้พี่น้องรัฐบาลไทยเนาะ ชอบก็จัดขัดกับผ่านเลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูง เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะมีเขามีรุดเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเจอุยหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตา แคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอใครจะไปต่อ กับเจอุยรัฐบาลไทยเนาะค่ะ แคปหน้าจอเราไปต่อเป็นของใคร เอาไปรุ่นกันมีเวลาหลายมืออยู่เนาะค่ะพี่น้องรัฐบาลไทยเนาะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นของ เลขลับน้ำโสมค่ะ เลขลับน้ำโสมหลุดไปค่ะพี่น้อง หลุดไปวันที่หนึ่งที่ผ่านมา ขอโทษขออภัย เอฟ ซี แทน เลขลับน้ำโสมเนาะค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยเพิ่นบ่เดินบ่เข้าเนาะ หลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเพียงแนวทาง หลุดแล้วหลุดเลยล่ะ รัฐบาลไทยเลขลับน้ำโสมวันที่สิบหกค่ะ เฮามาไปใหม่ ไปรุ่นใหม่ รุ่นใหม่พิจารณา หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ ถ้าชอบเนาะค่ะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะพี่น้อง ถ้า เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาเห็นเนาะ ทางช่องของเจ๊ตาพารวย คลิปนี้ถ้าชอบยังบ่ทันกดติดตามก็ฝากกดติดตามเนาะค่ะ แล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะ เอฟ ซี อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ กดกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้ จะบ่ได้พลาดคลิป คลิปใหม่ๆที่เจตาลงไป แจ้งเตือน อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะค่ะ แล้วก็กดติดตามเนาะ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามา ถ้าชอบคลิปนี้เนาะค่ะ รัฐบาลไทยค่ะ เลขลับน้ำโสม วิ่งบนค่ะ วิ่งบน เลขลับน้ำโสมให้ห้าค่ะ วิ่งบน ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง วิ่งล่าง ล่างศูนย์ วิ่งล่างศูนย์ ศูนย์เก้าศูนย์แปดค่ะ ล่างก็สองหาง บนก็สองหางเนาะค่ะพี่น้อง สามตัวสามหาง หนึ่งศูนย์แปด ห้าห้าศูนย์ ห้าศูนย์เก้า ล่างเพิ่นเน้นหาหนึ่งค่ะ ให้หางเดียว หาหนึ่งเน้นหางเดียว ไอ้บน บนหาหนึ่งค่ะ ล่างศูนย์แปด เน้นที่ศูนย์แปดหางเดียว สามตัวหนึ่งหางค่ะ เพิ่นเน้นมาหนึ่งศูนย์แปด วันที่สิบหกกันยาที่จะถึงนี้ค่ะพี่น้อง รัฐบาลไทยพิจารณาหยิบจับลอตเตอรี่กันไว้เนาะ เป็นแนวทางของเลขลับน้ำโสมค่ะ รัฐบาลไทยเนาะ ถ้าชอบกระจัดขัดกระพานค่ะ เลขทุกตัวเป็นเพียงแนวทางค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับเลขลับน้ำโสมเนาะ ต่อไปค่ะ ตาบรรทัดค่ะพี่น้อง วันที่หนึ่งที่ผ่านมา ตาบรรทัด หลุดไป กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี แทนตาบรรทัดเด้อค่ะ รัฐบาลไทยวันที่หนึ่งที่ผ่านมา บนออกสามตัว สามห้าหก สามหนึ่งล่าง หลุดไป บ่เดินบ่เข้าเนาะค่ะ กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี แทนเพิ่น ตาบรรทัดค่ะ เอามาไปต่อวันที่สิบหกค่ะ รัฐบาลไทยกับ ตาบรรทัดเนาะ วันที่สิบหกที่จะถึงนี้รัฐบาลไทยวิ่งรูดเพิ่นให้มา สี่กับ หกกับเอเก้ากับสี่ค่ะ เก้ากับสี่ สองตัวสี่หางค่ะ เก้าสี่เก้าห้า หนึ่งสี่สี่ศูนย์ค่ะสี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่ศูนย์ค่ะสามตัวสามหาง เก้าสี่ศูนย์สี่เก้าห้าเก้าสี่หนึ่งค่ะ เด่น เก้า สี่เท่ากันค่ะวงกลมให้ สองตัวเน้นเก้าห้ากับสี่ศูนย์ค่ะสามตัวสองหาง เก้าสี่ศูนย์สี่เก้าห้า เน้นสองหางเด้อค่ะสามตัวรัฐบาลไทยของตาบรรทัดเอาชอบกระจัดขัดกระพานค่ะ แคปหน้าจอไว้ ซ้อมๆเบิ่งพิจารณาไปหยิบจับลอตเตอรี่กันไว้เบิ่ง ไว้เนาะค่ะ มีเวลาอยู่สองมือรัฐบาลไทยจะออกแล้วเนาะ มีเวลาอยู่กับ ถ้าชอบก็จัดค่ะขัดก็ผ่านไปเนาะ เลขทุกตัวก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง กราบขอบ กราบขอบบุญขอบคุณตาบรรทัดหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับแนวทางเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีวันที่สิบหกกับรัฐบาลไทยค่ะ ขอให้พี่น้องมีความสุขสุขภาพให้แข็งแรงกันทุกคนค่ะ สุขภาพ ให้แข็งแรงแล้วก็เดินทางไปไสขอให้ปลอดภัยค่ะเดินทางไปขอให้มีโชคกลับมาก็ขอให้มีชัยค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ